สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทั้งหลาย พบกันอีกแล้วในรอบที่สองที่อยากจะฝาก เอ่อ ไม่ทราบว่าอะไรเนี่ยพวกคลิปเอ่อล้อเลียนพี่เนวัดดาวเนี่ย รู้ไหมผมนี่แหละแฟนคลับพี่แกตัวจริง อะไรนี่มีไอ้บอยชูรสชูรสอะไรนี่โอลงโอรสโอลงโอเล่อะไรของมึง ไม่จะอะไรนักหนาเฮ้ย ที่พี่แกทำก็คือ พูดคุยกันเป็นสองคนแต่มึงมาล้อเลียนทำไมฮะ อะไรไม่เข้าใจ แล้วก็ดูคลิปพี่แก เออขวดเหล้าตีหัวแล้วก็พี่วิจารณ์ต่างๆนานาว่าพี่แกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แล้วไงฮะ ก็พี่เขาทำไม่ใช่หัวมึงนี่หัวมึงกับหัวพี่เนี่ยมันได้อยู่ที่เดียวกันที่ไหน อะไรของมึงไม่เข้าใจอ่ะ ก็ไงแหละ ก็ไปทำเลียนแบบเขาไอ้ไหนอะไรว่าไอ้ บอยชูรส แหมมีทำเป็นวาดรูปสักลายโอ้ทำติดคิ้วอืมอย่านะอย่างเจอนะ บีบข้ออะไรบีบข้อไอ้ อืม อะไรเนี่ย ก็ ธรรมดาของพี่แกเขาพี่แกแกเขาสามารถทำได้ธรรมดาแล้วแล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องมึงเป็นอย่างนั้นบ้างอะ มึงจะล้อเลียนออกไหมฮะจะล้อเลียนทำไม หยุดล้อเลียน หยุดนะ